สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้อาจจะมา เล่นเกมสองคนเหมือนเดิม1-1กับพ่อ แต่
คราวที่แล้วใครชนะ
อาทิตย์
อาทิตย์ชนะคราวนี้พ่อกลับมาเพื่อแก้แค้นครับทุกคนเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะ
ครับ
เอาอาทิตย์เลือกเลย5เกมเหมือนเดิม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามด้วยนะครับ
ช่องอะไรเอ่ย
ช่องอาทิตย์ Play ครับ Play เป็นภาษาอังกฤษนะครับ PLAY นะครับ Play Play ครับ
โอเคมา
มาเริ่มกันเลย เอากี่เกมครับ
5เกมเลย ไม่เอาเกมเดิมนะเราเปิดเกมใหม่เลย
มันจะยากเกินไปไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย5เกมแป๊บนึงนะครับ ต้องอันนี้ดิ2คน yes แล้วก็กดอันนี้ เฮ้ย กดผิด อ๋อ5เกม ก็นี่
เอาเรียงลำดับไปเลยก็ได้ครับจะได้
เพราะผีเล่นไปแล้ว
อันนี้เล่นยังไง
อันนี้คือถ้าเกิดมีอุปสรรคมาคุณต้องหลบ โอ้ยคุณดันฉัน
จบยังไงล่ะ
คือกดแงกดปุ่มเนี่ย นั่นแหละ
อ้าวผมไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ ก็ ได้
อ้าวตาย
ก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอาทิตย์ อันนี้ก็ต้องกด มันจะได้อย่างเงี้ย
เอากดขึ้นกดลงอย่างนี้เหรอ
คุณตายแล้วคุณจะ
เอาแนะนำน้องๆที่ไม่เคยเล่นดีเล่นยังไง
จูเอาเกมหมด
เวลาลูกเล่นน่ะลูกก็อธิบายด้วยเนาะน้องที่เขาไม่ได้เล่นเกม
นี่ครับคนนี้ร้องไห้เฉยเลยครับ
อ๋อผมได้ 0แต้มครับเพราะเขาไม่อธิบายผมอะครับน้อง
อันแรกผมอธิบายครับ แต่เขาไม่ฟังอะครับ เขาบอกขึ้นลงขึ้นลงอะไรของเขาก็ไม่รู้ โอเคเริ่มเลย
อันนี้เล่นยังไงเล่นไงเล่นไง
อันนี้คือรถถังนะครับ
แล้วไงต่อ
โอ้ย คือแบบ
ต้องยิงกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันจะเล่นยากนิดนึงนะ ขนาดอันนี้ยังเล่นไม่เป็นเลยนั่นแหละตายแล้ว
อ้าวไปซะแล้ว
อันนี้ก็เล่นไม่เป็นนะไอเกมนี้นะ ไม่รู้ก็เล่น
ก็คือเราต้องยิงฝั่งตรงข้าม
ไม่ ลูกกระสุนหมดตายจบ
อ้าวยิงลูกกระสุน
มันจะมีอันนึงอะที่มันเป็นบาเรียขี้โกง
โฆษณามาอีกแล้วครับทุกคนเราเล่นของฟรีก็ต้องมีโฆษณา
มันอะ เล่นเกมสองคนมันไม่มีเติมนะ เต้น
โอ้ผมได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ
จากสไปเดอร์แมน
ผมมี1แต้มแล้วครับ
เฮ้ยทำไมคนนี้เขานำผมอะครับ ขนาดไม่มีคนเล่นนะเนี่ยนี่สามแต่
ของคุณสีอะไรคุณสีฟ้าเหรอ
ใช่ อันนี้เกมแข่งรถ
ยัง
เหมือนทั่วไปเลย ดีใจ
โอ้ยผมไปไหนอะครับทุกคน
ออกยาแล้วครับ ออกยาแล้วครับ มี3ตานะ โอ๊ยผมโดนสีเหลืองดัน เดี๋ยวถ้าเกิดมีงบนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อรถใหม่ให้ดูนะครับ
โอ้ออกนอกเลยครับนี่ไม่สามารถเลยครับเล่นเกมเนี่ย
คลิป นี่คือทุกคนได้2แต้มแล้วครับ เขายังได้1เฮ้ยอีกสีรอผมก่อนผมไม่อยากได้ที่2เนาะ มีคนจ้ะ พ่อแพ้แล้ว ถึงว่าเข้าก็พ่อก็แพ้ พ่อกิ๊กต้องเล่นให้ครบ2 ตาก่อน
ทำไมอ่ะ
พ่อเหลืออีกตาหนึ่ง
เอาเหรอ
ไม่งั้นมันเกมไม่จบ <laughs> นี่คือความหวังของหมูอ่ะแต่เลย
ชีวิต
<laughs> นี่คือ คนไม่ได้เล่นเกมมาพันปีนะครับ <laughs> ยุคไดโนเสาร์จีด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 ีเข้าภูมิยาไปแล้วครับอาจังหวะนี้นะครับเออูอือ
เย้ winner ครับผมเป็น winner
อะไรครับสีแดง อันนี้ยังได้ที่3เลยทำไมบอทแบบนี้มันโหด
ไม่ได้แต้มครับเกมนี้
อะไรอันนี้เพิ่งได้แค่1 แต้มเอง สีเหลืองได้3เลย ไอ้นี่ได้8เฉย
เออ
อันนี้คือเอาบอลเอาบอลครับเอาบอล
อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
เฮ้ยอย่าหยิบบอลเด้อเอาบอลมา อันนี้คือไปเอาบอลพ่อไปเอาบอลแล้วยิงใส่โก
ยอมแพ้ ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
<laughs> เฮ้ยอีสีเหลืองเอามา โอเลฮีเฮอูลาฮีเฮเอาไอ้บ้าเอ้ยเอามาเอาบอลมา ฉันได้บอลแล้วเอ้ยไอ้สีเหลืองเอามาดี ขี้โกงเนี่ยไอ้เหลืองเอาฉันกำลังจะไป <laughs> ปล่อยบอลแล้ว <laughs> เฮ้ยไปอีกเอ้ยพอฟังผมได้เฉย เว้ยโอ้อะ
ยอมแพ้ดีกว่าครับเกมนี้
<laughs> อะไรเพื่อนช่วยอ่ะ ดูเพื่อนดีโหดกว่าพ่ออีกเวโอเวโอเว เอโอเวโอเว โอเวโอเวโอ
ผมเดินเล่นในสนามเลยครับทุกคนผมเล่นไม่เป็นนะครับ
ไอ้ คุณ แล้วเอา เวโอเวโอเวไอ้ชีทำไมเพื่อนมันยิงไม่เข้าโกเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันเล่นไม่เป็นเนี่ย
ทุกคนฟังนะครับผมอ่ะยิงเข้าโกคนเดียวดูเพื่อนดิยิงแล้วมันชอบโดนไอ้ประตูเวโอเวโอเว
อ๋อผมยังได้แต้มเดียวอยู่เลยอ่ะ
ทีพ่อก็จะเวโอเว
เครียดมาก
โอเว อันนี้คือต้องยิงเรือคนอื่นสีแดงเฮ้ยอย่าเลี้ยงเรือผมมันขี้โกง
เอ้า
ตุ่มอย่ายิงเรือตัวเองไม่งั้นจะติดลบ
เอ้าเว้ย
วิวตุ่ม อย่ายิงเรือตัวเอง
ผมได้
ฉันได้1 แต้มอยู่เลย
เวรกรรมติดลบ
เอาฉันก็ติดลบ ไม่ใช่ไม่ติดเวตุ่มโอเว เอ้ยไอ้สีฟ้าอย่ามาบังดิ มันชอบมีเรือตัวเองมาบังอะ
เออใช่
แล้ว
ไม่กล้ายิงแล้วเนี่ยตอนนี้เรือตัวเองจะโดนแน่เลย
เอา
ไม่ได้ด้วย
เวโอเวตุ่ม เนี่ยมันชอบมีสีอื่นมาบังโอเว
อ๋อมันมีรัศมีด้วยนะปึ๊บ
จ๋า
อ้าวทำไมติดลบล่ะ
ก็คุณยิงไม่โดดไงแล้วมันก็เขามันอาจจะเข้าของคุณเฮ้ยฉันได้แค่5เองเอ้าฉันมากสุดเหรอเนี่ย ฉันเพิ่งรู้
อ้าวผมได้สาม
เฮ้ยคุณก็ได้คะแนนเยอะคุณได้คะแนนแค่ เพิ่มมา3เว้ยทำเป็นดีใจแทบตายฉันได้11เวโอเวโอเวอูชีวิชีอันนี้คือเกมตัดสินนะครับ อ้าวชนะแล้วเหรอชนะแล้วเหรอ
ครบแล้วเหรอ
มันเร็วมากเลย
อ้าวไปบ๊ายบายเลยทุกคน
คนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เดี๋ยววันหลังจะมาสอนเนาะ
และอย่าลืมติดตามช่องอาทิตย์ Play Play เป็นภาษาอังกฤษนะครับย้ำบ๊ายบาย